หลายๆเรื่องเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดโครงการยังไม่มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่ชัดเจน และที่สำคัญนะครับท่านยังเปิดกรอบให้ตัวเองเนี่ยกู้ยาวไปจนกระทั่งถึงเดือนกันยายนปี 2564 อีกด้วย
เราคงใช้วิกฤตโควิดนี้ให้เป็นโอกาสของประเทศไทยนะครับ ในการใช้เงินกู้ 4 แสนล้านบาทเป็นหัวเชื้อในการพัฒนาประเทศในการเปลี่ยนแปลงโดยอาศัยจุดแข็งของประเทศนะครับ จุดแข็งของประเทศไทยที่เราคิดว่าหลายๆประเทศยังคงต้องพึ่งพิงเราอยู่นะครับ ก็คือเรามีจุดแข็งในเรื่องเกษตรเรื่องอาหาร ซึ่งเราสามารถที่จะต่อยอดเป็นอุตสาหกรรมทางด้านเกษตรอาหาร แล้วก็เป็นเกษตรเพิ่มมูลค่าได้นะครับ รวมทั้งสิ่งที่ไม่มีใครสามารถจะลอกเลียนแบบหรือก๊อปปี้เราไปได้ ก็คือความเอื้ออาทรแล้วก็ความมีน้ำใจของคนไทย ซึ่งจุดนี้เราก็คงจะเน้นอุตสาหกรรมการให้บริการ หรือที่ฝรั่งเรียกว่า hospitality business ต่อไปได้นะครับ